เมื่อ Brainrot ถูกทดลองมาให้เป็นอาวุธ และพวกเราจะไม่ยอมให้สิ่งมีชีวิตเลวร้ายนั้นมาทำลายโลกเด็ดขาด วันนี้เราเลยบุกเข้าไปในแลบเพื่อเก็บตัวอย่างทดลองและเปิดโปงแลบนี้ แต่ว่าที่นี่อาจมีอะไรบางอย่างจ้องจะเล่นงานเราก็เป็นได้ เอะจากข้อมูลแล้วเนี่ย น่าจะไปทางนี้ใช่ไหมะทริปนี้คงใช้เวลาสักพักเลยนะเพื่อนๆ
อืม
ในข่าวเนี่ยบอกว่า มีคนเห็นว่าแลบร้างนั่นน่ะ มันเปิดแสงไฟสว่างอยู่ ฉันสงสัยจังเลยนะ ว่ามีใครอยู่ที่นั่นหรือเปล่าอ่ะ ลองเปิดวิทยุชุมชนอัปเดตหน่อยดิ
นั่นน่ะดิ ฉันก็สงสัยเหมือนกันเฮ้ย
นั่นสิ
รายงานรายงานว่ากันว่าที่ที่เคยเป็นแลบชีวเคมีแห่งนี้ มีเสียงแปลกๆดังขึ้นในตอนกลางคืน จากข่าวแจ้งว่ามีประชาชนเห็นสัตว์ประหลาดสูง7 ฟุต อ้างว่ามีลักษณะคล้ายอิตาเลียน Brainrot
อุ้ย
เฮ้ย หรือว่าจะเป็นตุงๆ
เออ
จากรายงานที่เราได้มาทั้งหมด ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าเป็นจริงหรือไม่ อย่างไรก็ตาม อย่าเข้าใกล้พื้นที่แลบนั่นเด็ดขาด ไม่ว่าจะกรณีใดก็ตาม ระวังตัวเข้าไว้อยู่ในที่ที่ปลอดภัย และเราจะกลับมารายงานในอีกไม่ช้า
โอเคงั้นเรารีบเข้าเลยเพื่อน
ว้าว ทำไมอยู่ดีๆ วิทยุมันพูดแบบนั้นน่ะ
นั่นสิ
นั่นน่ะดิ
นั่นสิ
เอาละเป็นอย่างที่พวกเราคิดจริง ๆ บางทีเนี่ยในแลบลับนั่นอาจจะมีอะไรที่น่าสนใจก็ได้นะ
เฮ้ยเราต้องดังด้วยคลิปนี้
ว้าย
อุ้ยโอ้
อุ๊ย
ใครปิดประตูเสียงดัง
โห
พี่กิตเลยพี่กิตลงคน
ดังมาก
เอออีวาน่ะ
สุดท้าย
โหดีนะเนี่ย เราพก flashlight มาที่นี่มืดชะมัดเลยอะ
ไม่ทางเข้าเพื่อนโหเราอยากจะดังด้วยคลิปนี้นะเรา
อันนี้มันเนี่ย
ลง YouTube
นี่ไง
นี่ไงไบโอเทค ที่นี่น่าจะเป็นแลบที่เอาไว้ทำอาวุธชีวภาพแน่นอน ว่าแต่ทางเข้าเปิดได้ไหมนะ ถ้ามันเป็นแลบร้างก็ต้องไม่มีกุญแจโอะเฮ้ย เปิดได้
อุ้ย
แน่นอนไม่มีกุญแจจริง
เอาแล้ว
เฮ้ย นี่พวกนายดู smart ขึ้นนะเนี่ยนายตัวโอ้โหสูงเพรียว
ยอด
โอ้
เชียร์แต่ละคน
ตัวสูงสูงทุกคน
แน่นอน
จัด <chuckles>
ฉันกินโปรตีนแล้วฉันก็กินพวกนมเยอะอะดูขาฉันเรียวยาวมาก
ไม่
เฮ้ย
นายสูงแค่ลำตัวขาสั้นเหมือนเดิม
ใช่
เอาเหรอ โทษที
ตัวยาว
มันอาจจะสูงแค่ลำตัว เอาล่ะ ตอนนี้เราเข้ามาถึงแล้ว มาดูกันซิว่าในนี้มีอะไร
โอเคมาสำรวจกัน
จากการที่ฉันสำรวจแล้วโอ
ตรงนั้นอะไรเอาเก้าอี้โอ้ยเก้าอี้วางอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
้ เก้าอี้มัน <laughs> ตั้งได้ไงเนี่ย
มันคว่ำ
มีสิทธิ์ว่าอาจจะเป็นฝีมือของ Brainrot หรือเปล่า
นายคิดไปเอง
เฮ้ยฝั่งนี้มีแสงไฟกระพริบกระพริบอะ
ไปดูดิ
โอ้ยประตูแน่นหนาขนาดนี้น่าจะเป็นประตูห้องแลบ เปิดดิจุ๊บแจง
เฮ้ยมันอาจจะเปิดไม่ได้ก็ได้นะถ้ามันแน่น
เปิดเลย
เปิดได้ไหมอ่ะ
หนา
เอาล่ะตาม
นั่น
อ้าว
step เลย
ไง
ประตูมันถูกล็อก มันต้องใส่ passcode หรือไม่ก็ต้องใส่คีย์การ์ดอะ
เราต้องหา
แถวๆนี้มี
หากัน
passcode หรือคีย์การ์ดเหรอ
ไหมอะ
มันอยู่ไหนอะเพื่อน
น่าจะอยู่แถวนี้นะฉันว่า
เราดูที่โต๊ะประชาสัมพันธ์มีไหมหรือว่าพวกโต๊ะรปภอะ
ขยะเยอะมากเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย
โห
โอ้นี่ไงอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย มีจริงๆ ด้วย
Jump scare everyone
เก็บมาดิ เก็บมาดิ
ฮึบ
อีกแล้วเหรอใช่ทุกคน
ในการนี้เป็นระดับสีส้มนะอย่างกับ SCP อ่ะ
เอามาแล้ว
ฉันว่าที่นี่มันไม่ชอบมาพากลแล้วนะ
จริง
เหมือนกับว่า บางทีอาจจะไม่ใช่ที่แบบพวกเขาอพยพหนีออกไปเองแต่อาจจะมีตัวอะไรมาบุกทำให้พวกเขาตายไปหรือเปล่าดูสิ เพดานมันถล่มลงมาว้ายเอาจุ๊บแจงลื่น
อุ๊ยว้าย
อุ้ยเอา
กล้วย
ฉันเลือก
ทำไม
หงายท้อง
กล้วย
เอา
เอ้า ลื่นสองรอบติดเนี่ยจุ๊บแจงอ๋อ
โอเค
ว้าย
โอ้ทำไมเปิดประตูแล้วไฟก็ดับเลยอะ
อะไรอะ นะ
นั่นดิ
อ้าว
นี่ไฟมันดับแบบนี้ ไหนๆก็ไหนๆเราลองไปหาเครื่องปั่นไฟไหม
ไปเถอะ
อยู่ข้างนอกหรือเปล่า
ไปดิปะ
ข้างในนี้ไม่เอ้ยเอานั่นมีคนลื่นอีกแล้วนั่นพี่ไหมนายช่วยดูทางหน่อยสิไฟฉายก็มี
เอา ไม่มี
เข้ามาวางดัก
อ่ะ นี่โต๊ะอะไรเนี่ย
ไว้หน้าประตู
นี่โต๊ะพยาบาลอ่ะฉันว่าที่นี่น่าจะเป็นโรงพยาบาลด้วยนะ
แต่กุญแจนี้น่าจะเก็บไม่ได้ป่ะไม่น่าจะต้องใช้มั้ง
โอเคงั้นเราลงไปข้างล่างกันเถอะ
ไปไปไป
โอ้ยตรงนั้นเหมือนมีแสงไฟแวบๆเพื่อนมาดิ
ไหนอะ
เฮ้ย นี่ไงเครื่องปั่นไฟ
เครื่องปั่นไฟมันเก่าแล้วนะโบราณขนาดนี้มันใช้ได้อยู่อีกเหรอ
เฮ้ยมัน
ฉันไม่รู้อ่ะแต่เราลองหาเชื้อเพลิงมาลองเติมดูไหมล่ะถังใหญ่มากเลยอาจจะใช้ประมาณสัก6อ่ะ
นั่นดิโอ้โฮ
อืมปะงั้นเราไปหาเชื้อเพลิงกันแถวๆนี้ก็คงมีแหละมั้ง
ถังปลา
ถังน้ำมันเหรอ
ข้างล่างอะนะ
ระวังกล้วยนะ
เราดูข้างล่างก่อนนะ
โอเค
อุ้ยตรงนี้ไม่มีประตูพวกนายลองเข้าไปดูดิ อึ๊บ ว้าวอุ้ย
โอ้ย
อะไร
มีหลอดทดลองอะไรก็ไม่รู้ข้างในอ่ะ ดูดิ
ไหนเข้าไปดูดิหลอดทดลองอะ
ดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
มันดูได้ไหมจุ๊บแจง
ไม่รู้อ่ะไม่เห็นทำอะไรได้
ไม่ได้ป่ะ
เหมือนมันปิดสนิทเลยอ่ะเราอย่าเพิ่งไปดูอะไรเลยนะปั่นไฟก่อนดีกว่า
เลย
มันเปิดผ้าไม่ได้เลยซ้ำ
เพราะว่า พอมันมืดแล้วฉันรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยอ่ะ
มาห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
อืม
บาปนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
นี่มันห้องขัง
เอ้ยนี่ไงหลอดทดลองจริงด้วย
ถังน้ำมันหนึ่ง อุ้ยตรงนี้ก็มีหลอดทดลองเหมือนกัน เฮ้ยไปเปิดไฟกันดีกว่าเพื่อนไป แยกย้ายกันเพื่อนไปด้านบนไหมอ่ะฉันคิดว่าถังมันน่าจะอยู่ด้านบนกระจายกระจายอยู่นะ
ไปเถอะ
โอเคไปๆๆ
ไม่ได้นะ
มาตรงนี้มีกล้วยนะทุกคน ฉันจะรอดูว่ามีใครเหยียบกล้วยหรือเปล่า
ไม่มีหรอกใครจะไปเหยียบ
ไม่มีตอนลงมาแล้วไม่รู้ว่ามีกล้วยลื่นไปรอบนึง
ฉันเจอแล้วอีกหนึ่งตรงนี้
เก็บเลย
โอเค ถังน้ำมันสีเขียวโอ้ยมันมีแค่ก้นๆเองอ่ะต้องหาอีก5ไม่สิหาอีก4ตรงทางออกมีปะ
อูเอล
อุ้ย หวังว่าจะไม่มีใครขับรถผ่านมาทางนี้นะเอ้ยเจ้าแจ้งเนี่ยตรงนั้นมีหนึ่ง
ได้อีกหนึ่ง
นี่ฉันเจอแล้วฉันเจอแล้ว
พี่ไม้ฝั่งนู้นมีอีกหนึ่ง
นู่น
นี่มันอะไรกันอะ Don't go ห้ามไปโซนนี้ น่าจะเป็นโซนชั้นที่ 2ป่ะจุ๊บแจ้งเก็บถังน้ำมันมา
แต่มันเราต้องไปเอาของนะ
แต่อันนี้มีลิฟต์ด้วยนะเพื่อน
โอเคคิดว่าน่าจะพอแล้วนะทุกคน ไปกลับไปที่เครื่องปั่นไฟกันดีกว่า
ใช้ได้บอ
ชึบชึบเฮ้ยเสียงอะไรอะเพื่อนได้ยินเสียงเดินปะ
อะไร
ฮะ
ไม่นะ
เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงแบบจึก
ไม่ไม่ใช่เสียงเติมน้ำมันเหรอ
จึกจึกหรือว่าจะเป็นเสียงสตาร์ทเครื่องก็ได้มั้ง เฮ้ย
เสียง
อืม
ฉันเห็นกระดาษแปลกๆก่อนหน้านั้นน่ะขอกลับไปดูหน่อยละกัน
เติมน้ำมันเครื่องนี่แหละ
ตาดีจังอะไร
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน ฉันไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมว่าฉันเห็นเงาปลาฉลาม
หือ
แต่ฉันไม่เห็นน่ะ
ไหนอะเพื่อนไม่เห็นเงาอะไรเลย
เฮ้ย
หือ
ไม่มี
เมื่อกี้ฉันเห็นเงาปลาฉลามจริงๆอ่ะหรือฉันตาฝาด
เวอร์นายตาฝาด นายหลอกผีเพื่อนบอ
อาจจะเป็นตาฝาดก็ได้มั้ง
ตาฝาดได้เห็นเป็นลายกำแพงหรือเปล่า
เออ
นี่ไงเจอแล้วในกระดาษเขาเขียนถึงตัวทดลองตัวที่4ดูเหมือนว่าข้อมูลมันจะไม่ได้รับการเปิดเผยรายงานตัวทดลองนี้เขาบอกว่ารูปร่างมันคล้ายกับมนุษย์มากหากมองด้วยตามีการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อแม้อยู่ภายใต้ยาสลบแขนขาหมุนได้เกินกว่าที่มนุษย์จะทำได้โดยไม่มีการเสียหายใดๆจากการสังเกตการหมุนตัวอย่างต่อเนื่องเกิดเป็นพักๆไม่สม่ำเสมอหัวใจไม่เต้นอุณหภูมิของร่างกายจะสอดคล้องกับอากาศรอบตัวเมื่อเล่นดนตรีคลาสสิกความเร็วในการหมุนตัวจะหยุดชะงักและตัวทดลองจะล้มลงตัวทดลองที่ใช้เสียงเพลงเหรอแล้วก็หมุนตัวเฮ้ยหรือว่าเป็นบาเลริน่าคาปูชิน่าต้องใช่แน่ๆ
หมุนตัวเหรอเออน่าจะ
ฮะ
อ๋อเหรอ
เป็นไปได้นะ
นี่ก็คือตัวทดลองที่4เหรอ
Object 4 เป็นอะไร
แปลกจังเลยแฮะ บางทีอาจจะมีตัวทดลองอื่นๆอยู่ในไอหลอดทดลองฟ้านี่ก็ได้มั้งฉันว่าเราลองดูพวกหลอดทดลองนี้ดูดีกว่า
เราต้องหาดูต้องสำรวจดู
นายลองกดดูดิ
ไหนดูซิ
นะเพื่อนนะ ตอนนี้มีอะไรไหม
หลอดนี้ไม่มีอะไรเลยมองด้วยตาเปล่าก็เห็นมั้ง
ไม่มี
งั้นเราไปเช็คหลอดอื่นกันดีกว่าเราไปด้วยกันนะเพราะว่าฉันกลัว
นี่ห้อง
โอเค
นี่ไงใกล้ๆเลยเพื่อน
แรกเลยห้องนี้
นี่เรามาลองอันนี้ก่อนไหมเนี่ยอันนี้ก็มี
ผ้าม่านคลุมเนี่ยเพื่อน
อ่ะไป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 
เฮ้ยอันนี้ก็มี เราลองเอาอันที่แบบว่ามันไม่มีอะไรปิดกั้นดีกว่านะ
ดูดิดูดิ
อะ
ลองดูก่อนนะ
โอเคตรงนี้ไม่มีอะไร
จริงๆ
มันก็ไม่
ฉันว่าปิดกั้น
แล้วต้องเช็คด้วยเหรอแค่ดูก็เห็นแล้ว
น่ามีอะ
บางทีมันอาจจะมีเซลล์ด้านในไงจุ๊บแจง
เออ อันเนี้ยปิดกั้น
นายดูเลยสล็อตนายกล้าหาญ
ฉันลองเปิดได้ไหมอ่ะ
อืม
ขอลองเปิดดูนะพวกนายดูแล้ว อะไร
บาเลริน่าแคปปูชิน่า
เดี๋ยวนะนั่นมันประตูบ้าอะไรเนี่ย เหมือน
ดำดินไปแล้ว
หรือว่าไอตัวทดลองที่4คือ ตัวนี้เหรอ
แล้วเหลืออีกหลอดนึงอะเพื่อนนายต้องไป
เออ
โอ้
โอ้
ดูอีกรอบนะ
my god
ไม่รู้
ฉันว่าเราต้องเปิดโปงความจริงนะอีกหลอดนึงมีตัวอะไร
เมื่อกี้ฉันตกใจจริงนะน่ะ
ฉันก็ตกใจจริงเหมือนกันฉันกรี๊ดด้วยน่ะ
อะ
อ่ะนายดูเลย
อุ้ย ฉันเปิดแล้วนะ หวังว่าจะไม่มีอะไรนะ โอเคหลอดเปล่าเพื่อน ลองดูห้องบาเลริน่าไหมล่ะ
ไปดิ
ไปสิ
เอาเลย
อาจจะมีเบาะแส เฮ้ย
มีแน่
มีจริงเห็นไหม
นี่แหละฉันคิดว่าตรงนี้นะ
มันเห็นเด่นชัดขนาดนี้
มันเป็นรูเป็นโพรงเลยล่ะ
โอ้โห
ชัด
ไม่ต้องสำรวจก็ได้มั้ง
ฮึบ
มองจากตาเปล่าก็เห็นว่าชัด
เห็นจากตา
ไปเราไปพร้อมกัน
ทะลุมาแต่ไกล
โอเคเจอทางแล้วมันเป็นหลุมเป็นรูอ่ะ งั้น ลงไปได้ไหมอ่ะจุ๊บแจง
ฮึบ
ลงโลด
เฮ้ยลงได้ลงได้
โอ้โหลงมาได้
โอ้โห
ถอยก่อนเลยนายนำหน้าเลย
นี่ไงชั้น-1จริงๆด้วยอ่ะ หลอดทดลองแบบเยอะพิเศษเอาไงอ่ะ ก็ต้องเดินไปสินะ
เอ่อ
แต่หลอดทดลอง
ถ้ามันไม่มีตัวอะไรใน
บางที
พวกนี้มันไม่มีตัวอะไรอยู่เลยแสดงว่ามันน่าจะอพยพไปอยู่ที่เอ้ยเพื่อนฉันเห็นข้างหน้าเห็นไหม
นั้นก็ น่าจะปลอดภัยอยู่
เห็นเงาแหละ
คิดไปเองหรือเปล่านายหลอกเพื่อนเงี้ยเหรอ
นายว่ามันใช่ ตาราเรโรตาราร่าไหมอะเพื่อน
ไม่น่าจะ
มันมีสามขานะ
เออ
อุ้ยมันค่อยๆเฟด
เออจริงมันเฟดออก
อุ้ย
นานไปแล้ว
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเอกสารเอกสาร
เฮ้ย เอกสารนายยังดูเอกสารอีกเหรอมาดูนี่ก่อนว่าหลอดทดลองนี้มันพังไปแล้วหนึ่งอะมันมีตัวอะไรไม่รู้ออกมา
เอกสารนี่ก็แตกเหมือนกันเพื่อน
อ้าว
รายงานเรื่องที่เกิดขึ้น เวลา 3:47 ตัวกักเก็บหลายตัว ดูเหมือนว่าระบบล้มเหลวพร้อมกันหลังจากนั้นก็มีไฟฟ้าลัดวงจร ตัวทดลองจากจุดทดสอบ ทั้งสี่ยืนยันว่ามันหายตัวไปในจุดกักเก็บ ลำดับเหตุการณ์ เวลา 3:45 ตรวจพบ ความผันผวนทางไฟฟ้า เวลา 46 นาที บันทึกการร้าวของกระจกครั้งแรกในห้องสังเกตการณ์ 47 นาที ประตูระหว่างห้องโถงกับฝั่งเคมีไม่สามารถใช้งานได้ แล้วก็มีเสียงไมโครโฟนมีตัวจับการเคลื่อนไหวในช่องอากาศ จอทั้งชั้นไม่สามารถใช้งานได้เลย โอ้ my god รู้สึกว่ารายงานนี้จะไม่มีการตอบกลับจากบุคคลภายนอกเจ้าหน้าที่ที่เหลือสั่งการให้ไปรวบรวมที่ชั้น2แล้วไม่มีรายการเพิ่มเติม พลิกโน้ตด้านหลังดูเหมือนว่ามันจะเขียนว่าตรวจพบตัวอย่างบางส่วนเนี่ยหลุดออกไปจากพื้นที่กักเก็บหลังจากมีการรั่วไหลเกิดขึ้น โอ้ my god มันยังเป็นๆอยู่เลย
เราพอได้ไหมล่ะ
นี่อะไรอ่ะ
เราต้องเก็บ sample นะเพื่อน
เราเก็บ
โอ้ว้าว
ตัวอย่างเหรอ
ตัวอย่างทดลองเหรอ
ตัวอย่าง อาจจะเป็นเนื้อเยื่อของ
นี่มันคือหลอดทดลองลับนี่
พวกนั้นหรือเปล่า
งั้นเราเอาหลอดทดลองลับนี่ไปด้วยแล้วก็เอาไปให้ตำรวจกันหลอดมันถูกใช้งานแล้วด้วยนะฉันคิดว่ามันเป็นวิตามินอะไรบางอย่างที่เสริมให้กับ
<chuckles> วิตามินเหรอ
Brainrot อะ
ว่ามันทำให้กลายพันธุ์มากกว่านะ <chuckles>
พี่กิจอย่าฉีดเข้าตัวนะ
<clears throat> ฉีดแน่
ฮะ แล้วพี่เป็นตัวอะไร
เรียบร้อย
อาจจะเป็นโอดีดีดุน ฉันไม่วิ่งฉันเดินอยู่เอ้ยอะไรเฟดเฟดอีกแล้ว
อ๋อ
ฮะ
เฮ้ย
เมื่อกี้ฉันเห็นตัวอะไรเป็นเงาดำๆไม่รู้
อะไร
จริงโอ้นี่ลิฟต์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 ชั้นสุด -1
โอ๊ยเอ้ยเอ้ย ฉันกดลิฟต์แล้วอ่ะเพื่อน
อะไรอะ
ไม่นะดูเหมือนว่าลิฟต์มันจะใช้การไม่ได้อ่ะ ทำไงด
เฮ้ยี
เตะ
นี่ไง
ฉันก็เตะ
นี่
เออ
มัน
ไงกล่อง
เตะไหม
เออแตะถีบไป
กล่องกล่องทำ
หรือว่าไฟฟ้ามันไม่พอนั่นไงนั่นไงเราลองเปิดกล่องไฟไหม
นายมาดู
มันมีกล่องไฟฟ้าสามกล่องเพื่อน
กล่องดิ
โอเคลองดู
โห ไกลเชียร์เดี๋ยวฉันเดินไป
โอ้โฮ
โอ้พี่กิตถึงเวลาแก้ไขปริศนาแล้วล่ะ
เปิดให้
นายจัดการเลย
ฉันเจอใครไม่รู้จะอยู่ตรงนู้นเป็นเงาเงา
สามขาอีกแล้วเพื่อนสามขาอีกแล้ว
ฮะ
เฮ้ย
มีกี่ขา
มันเฟดจริง มี3ขา ตาลาเลโลตาลาล่า
เหมือนเมื่อกี้เลย
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นมันนะ เธอจัดการฝั่งซ้ายเดี๋ยวฉันจัดการฝั่งขวาให้
โอเค
ฉันดูต้นทางให้
นี่แน่ นี่แน่อย่าเอาตัวเข้าไปบังโอเคเรียบร้อย ว้า
โอ
เฮ้ย
ว
้
เฮ้ย
ว้าว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเราขึ้นชั้นสองได้แล้ว
รอด้วยรอด้วยรอด้วยไปชั้นสองชั้น
อา
ขึ้นมาเร็วเอ๊ะทำไมปุ่มศูนย์มันหลุดแบบนั้นน่ะ
ชั้นสอง มันห้ามขึ้นไปชั้นศูนย์เหรออาไปชั้นสองก็ได้อะ
เอ้ย ลิฟต์นี้มันใช้งานได้จริงใช่ปะ
น่าจะ
เอ้ย
ใช้ได้ดิ
ได้นะ จะมีปัญหาอะไรอะ
ดูจากสภาพแล้วเอ้ยมันเปิดได้ ว้
โอ้โฮ
ชั้นอะไรชั้นสอง
าวถึงเวลาสำรวจที่นี่กันเถอะ
ว้าว
ชั้นสองแน่ใจ
ทำไมซากขยะเต็มไปหมดเลยอ่ะดูดิ ดินถล่มเหรอเอ้ยตอนนั้นเขามีหลอดทดลองอีกหนึ่งหลอดด้วยแฮะ
แต่หลอดไม่มีใครอยู่แล้วอะ
สองหลอดต่อกันเลยอ่ะเหมือนลำเลียงจากด้านบนลงมาข้างล่างเห็นปะ
อืม
อืม
จริง
มีอะไรที่พอเป็นประโยชน์ไหมอ่ะเพื่อน
มีแต่ขยะอะเห็นอยู่ตอนนี้
มีทางออกไหมเอ้ยตรงนี้
มีอะไรอ่ะ
มีทางมีไฟตรงนี้
โอเค
ดูดิ อุ๊ย
โอ้โอ้
ฮัลโหลอุ้ย
อะ
สวัสดีครับใครอะ
ใครอะ
ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ย
มันคานๆนะเพื่อนนะ
ฉลามฉลาม
เดี๋ยวนะ
เพื่อนตะละเลโลตะละล่า
โอ้ย
อุ้ยหายไปแล้ว
อ๋อ
ฝาดอีกแล้วเหรอ?
ฉันคิดว่าน่าจะ
ตาฝาดจริงเหรอ
ไม่อ่ะมันไม่ใช่ตาฝาดพวกเราเห็นพร้อมกัน4 คนเลยนะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
เฮ้ยกล่องใหญ่
เฮ้ย
เมื่อกี้ไม่มีนี่
เลื่อนไปดิ เลื่อนไป ฉันเลื่อนให้ พวกนายไปยืนเลย
โอเคโอเคโอเค
ฮึบ อื้อฮือ ฉันแรงเยอะจริง
โหแข็งแรงมาก
ใครเอากล่องมาให้พวกเราอ่ะ
มันไม่มีนะตอนแรกอ่ะ
กล่องใช่เท่ากับว่าเราจะสามารถต่อทางเพื่อปีนขึ้นไปบนช่องลมได้ไง
เหมือนฉัน
ฮึบ
อ่า
จะดันสุดแล้วนะ
ที่นี่เราปีนขึ้นจากท่อได้นะ
สุดแล้ว
ฮึบ ฮึบโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ปีนไปเลย
ไปเลย
ฮึบ จุ๊บแจง
ตอนนี้ฉันกำลังเปิดให้อึ๊บ
ทางด้านบนเปิดได้ปะโอเค
เปิดได้ เปิดได้
ไปเลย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 
ไปเลย
อึ๊บ
โอ้โฮ อะไรเนี่ย
วู้ เฮ้ย
ห้องแผงวงจร
ใช่ ตรงนี้เป็นแผงวงจรแบบอิเล็กทรอนิกส์พิเศษเลย
เยอะสุด
มีรูกุญแจที่ใช้ควบคุมลิฟต์ด้วยบางทีเราอาจจะไปชั้น3ได้นะเพื่อน
อืม
เอ้ยเดี๋ยว
ฮะ
เก้าอี้ก่อนหน้านั้นมันอยู่ข้างตรงข้างหน้าไม่ใช่หรอทำไมอยู่ดีๆมันมาอยู่ตรงเนี้ย
ฉันไถ
เออ
ไม่รู้แฮะ
มาเองแหละเพื่อนไม่ต้องตกใจ
อ้าว
เอ้า
<chuckles>
เขานึกว่าปีศาจไถมาปะโท
โอ้
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วกุญแจ
นี่แหละ กุญแจนี่แหละที่ฉันเจอ
โอเค
โอ้แล้วนึกว่าหยิบได้แต่แรกเลยเนี่ย
เท่านี้เราก็แค่เอากุญแจไปเปิดที่ชั้น2เท่านั้นก็เป็นอันจบ เอากุญแจใส่เข้าไป
อ๋อข้างบนนี่หว่า
ปั๊บเรียบร้อย
แล้วไงต่ออะ
ควบคุมลิฟต์ได้ไหมพี่กิต เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เสียงลิฟต์ เสียงลิฟต์
ใช่เสียงลิฟต์แน่เหรอ
ลิฟต์เหรอ
ใช่เสียงลิฟต์แน่เหรอมันดังมากเลยนะ
เออ
เออมันดังมันร้องเหมือนคำรามนะเพื่อนนะ
โอ้ลิฟต์ยังดังอะ
มันเหมือนมีตัวอะไรสักอย่างคำราม
ไปดูเปล่า
งั้นเอาไปกดที่ชั้นสามเลยดีกว่า
จุ๊บแจงเธอมองโลกในแง่ดีมากเลยอ่ะเธอบอกว่าเป็นเสียงลิฟต์อ่ะ
อยู่หน้าอย่างเงี้ยเหรอ?
เออจ่อเลยจ่อเลย
ไม่เอา
ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ ชั้น3ถึงแล้วค่ะ
หยุดนะ
แวบ
เฮ้ย ชั้น3นี่มันชั้นอะไรนะอ๋อ
มีอะไรไหม
ไม่มีอะไร
ชั้นของผู้บริหารไง
เออ ไปดูดิ
เออ
ว้าว
ตั้งแต่มานี่ไม่เจออะไรนอกจากความหลอนน่ะเราคงคิดไปเองแหละมั้ง
จริงไม่มีอะไรเลยเอ้ย
เรากลัวมากเกินอะ
นี่ห้องประชุม
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
อะไร
ทำไมมันมี เสื้อลอยได้อยู่ตรงเนี้
คน
เฮ้ย
ย
ไม่มีหัวเหรอ
มันขยับ มันขยับเพื่อน
เราสามารถคุยกับมันได้ด้วย
มันขยับได้นะ คุยคุยสิ
ว้าย
ฮัลโหล มันไม่ตอบเลยอะ นายมาทำอะไรที่นี่หรอเจ้าเสื้อลอยได้ หนึ่ง หนึ่ง
ฮะ
ฮะ
อะไร หมายความว่าไงนี่นายพูดถึงอะไรหนึ่งอะ สองฉันว่าต้องเริ่มขยับแล้วไหม
เขานับอะไรอะ
ฉันก็ขยับแล้วเนี่ยฉันมาไกลแล้ว
เฮ้ย
อะไรอะ
มันนับทำไมเนี่ย
ฉันไม่เข้าใจอ่ะ ฉันไม่คิดว่าเขาจะได้ยินพวกเราหรอกนะเขาอาจจะแค่นับเลขธรรมดา
3 4 5
3 4 5
นับยาวเลยเพื่อน
และจะนับเพื่อ
เขานับจำนวนของเราหรือเปล่ามี5คน
แล้วมี
เอ๊ะ
เรามีแค่สี่ เฮ้ยเดี๋ยว
จะหยุดหยุดนับยัง
แล้วทำไม นี่นายอยู่นับแล้วเหรอ
เฮ้ยเขานับต่อ
six seven six seven อย่าบอกนะว่านี่
เฮ้ย
ฮะ
คือไอ้ six seven
ตัว Six Seven เหรอ
ไม่นะมันไม่น่าใช่ six seven six seven six
เฮ้ย
เฮ้ย
seven
ฉันว่าแปลก
six seven นะ แกไม่มีหน้าด้วยซ้ำแกจะเป็น six seven ได้ยังไงเล่า
อืม
ลาก่อน
ๆฮะ
อธิบายก่อนดิ ว้าย
โอ๊ย พวกเราหนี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 กันเถอะ หนี
เฮ้ยมันเป็นไรอะมันเป็นไรอะมันเป็นไรอะ
เฮ้ย
ไม่รู้มันกำลังคลุ้มคลั่งแล้วเราต้องรีบหนี
มันเดินตาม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 
ฉันหนีรออะไรอะฉันมาแล้ว
ปิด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 ลิฟต์ปิดลิฟต์ปิดลิฟต์ โอ๊ยมันเดินมามันเดินมามันเดินมา
เร็วเร็ว
เอาพัง
แล้วมันเดินมาแล้ว
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
พัง
เร็วมันอ่ะเดี๋ยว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 
พังเฮ้ย-1 ชั้น -1
มันเสียเหรอมันเสียปิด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 
ว้ายว้าย
เอามาไงอะ
ทุกคน
ว่าไง
ทุบ
ทุกคนรีบออกมาทุกคน
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
นายอยู่ไหน
พวกนายอยู่ไหนพวกนายอยู่ไหน
ฉันอยู่ชั้น-1
ชั้น-1
ฉันฮะไปชั้น-1เหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
จะรอช่วยด้วยว้าย
ข้างนอกมีตาลาเลโลตาลาลา
ฉันตาย
เร็วรีบขึ้นบันไดมารีบขึ้นบันไดมา
เอาว่าไหนตายกันหมดเลยเหรอ
โอ้พวกมันออกมากันเต็มไปหมดเลย
ดักมันดักมันดัก
หน้ามันอย่างหลอนรีบวิ่งมาพี่กิตรีบวิ่งมา
คือไปไหนอะไปไหนอะ
เร็วเร็ว ข้างนอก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 
มาแล้วมาทางออกมาทางออกเร็วๆ
ไม่ออกมายัง
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อยู่ข้างนอกแล้ว
คุณนายอยู่ไหนเร็วๆ
มาเร็ว
เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยไอ้พวก Brainrot อะมันจะออกมาแล้ว
ฉันมาแล้วเนี่ย
เราต้องรีบออก เราจะไปทางไหนอะกลับขึ้นรถกลับขึ้นรถกลับขึ้นรถ
ขึ้นรถสิ
เย้
อา
แล้วก็จบไปแล้วนะสำหรับฉากจบที่เราได้คือฉากจบรอดชีวิต หลังจากที่เราเนี่ยออกจากแลบมานะตำรวจก็มาถึงพื้นที่แต่ก็ไม่เจออะไรเลย
เย้
หลังจากนั้นเสียงดังจากในแลบก็หยุดลงนะทุกคน และอาคารนั้นก็ถูกทำลายทิ้งไป ก็ถือว่ายังดีนะที่พวกเรารอดกลับมาได้เนี่ยแต่เมื่อกี้บาเลริน่าคือแบบน่าหลอนมาก แถมไอ้เจ้า 6-7 เนี่ยก็ยังคงคุมห้องประธานอยู่ด้านบนนะดีที่มันไม่ลงมานะ
จริง
เอาเป็นว่าใครชอบเกมนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย